สวัสดีครับพี่น้อง เห็ดเผาะสองโลครับสิมาเฮ็ดพวงมาลัยคล้องมือกลองครับ ย้ำมาย้ำมา อย่าปากอย่าปากคนว่าท่านหู เฮ็ดมาลัยไปคล้องมือกลองครับ ทำอะไรไปคล้องให้มือกลอง ตามมา
แต่คืนนี้เรา ไม่เมาไม่ได้ เพราะความรัก ที่พัน
เดี๋ยวอะไรมามามา
จะตัดได้ลง คงเป็นเพราะสวรรค์ไม่ส่ง นรกไม่สร้าง จึงจากรัก เหลือแต่กลัวความรักท่วมกัน
แจ๋วแจ๋ว
ลดลงหา สายทานที่
พอแล้ว